โอเคครับทุกคนนี่อยู่กับเกม Roblox Map My Zoo นะครับผม ก็เดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะทำการเปิดไข่สัตว์เลี้ยงเอา เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งครับ เกิดข้อผิดพลาดเล็กน้อยนะครับ รอการเชื่อมต่อกัน รู้สึกว่าเน็ตจะช้านะ โอเคครับ นี่ก็จะเป็น สวนของผมเองนะ ประมาณนี้เลยครับ ผมจะทำการ เอาตัวที่ราคาไม่ถึงแสนออกนะสำหรับตัวปลานะครับ เดี๋ยวผมขอไล่ดูแป๊บหนึ่ง นี่ไง 80,000 เรียกกลับเลย แล้วก็เอาตัวนี้เข้าแทน เพราะตัวนี้500,000เลยนะ โคตรเยอะ โหดมากครับ ฉลามตัวนี้ โอเค ผมขอเอา ตัวที่คิดว่าไม่ได้จะใช้เอาออกก่อน นะครับ แล้วก็หลักๆของคลิปนี้เนี่ย ก็จะมาเปิด ไข่นะครับผมว่าจะได้ตัวอะไรบ้างนะ ถ้าตัวที่ผมเปิดใหม่นี้เนี่ย ราคาไม่ถึงแสนนะครับ ผมจะ เอาขายทิ้งเลยนะเดี๋ยวเปิดกันเลยครับ ไข่ใบแรกครับ ชึบปุ๊บปุ้มยังไงครับ โอ้โห600,000ครับทุกคน มาครับผมลองไข่ใบนี้ฮะโหถือว่ามาสวยเลยนะ600,000นะครับ บ๊อบ ว่าไงตัวนี้เอาหายเลยครับ เอา อ๋อนี่โอ้ย700,000พระเจ้าบ้าไปแล้วทุกคน ผมได้นกฟีนิกซ์700,000มาครับ มาโหถือว่าวันนี้เนี่ย เปิดตัวได้ดีนะครับผมแล้วก็ เปิด2ใบเลยครับรอบนี้ มาดูกันว่าจะได้ตัวมาหือมาขนาดไหนนะ200,000ครับผม และก็200,000นะครับโหได้ตัวเหมือนกันเลยนะผมว่าลองเปิดที่ร้านดีกว่า <laughs> ผมว่าลองเปิดที่ร้านดีกว่าน่าจะได้ลุ้นกว่านะครับ โอ้โห200,000เหมือนกันนะครับโอเคครับเป็นนกฟีนิกซ์ตัวไฟนะครับ มาต่อมาครับผมมาแถวนี้นะครับเป็นไข่ไคจูเนาะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าไข่ไคจูกับไข่สีเขียวเนี่ยแล้วก็ไข่หมา ผมเปิดทีเดียว3โอ้โห60,000ครับ ได้น้อยมาก โอเคแต่ว่าได้100,000มา1ตัวแล้วก็120,000มา1ตัวนะเดี๋ยวผมจะเอาตัว60,000กับตัว8,000ออกก่อนนะครับผม นี่ก็เอาออกไปเลย มาครับลองฟักใบนี้ครับ ลองกดทีละฟองดีกว่านะมันเพราะว่ากดทีละฟองแล้วมันได้ของดีอะทุกคน โอ้โห300,000ตัวยังใหญ่นะทุกคน อุ้ย เผลอกด ตับ โอ้โห 80,000 ตัวนั้นเท่าไหร่ 230,000 โอเค เดี๋ยวผมเอาตัว 80,000 ออกเลยนะ ตัวไหนที่ไม่ถึงแสนเนี่ยผมจะคัดออกหมดเลยนะครับ เพราะว่าฟาร์มผมเนี่ยก็ เริ่มตึงแล้วอะเอาง่ายๆโอเค 260,000 สวยงามครับ ไปกันต่อครับผม ปุ๊บ ยังไงครับตัวนี้ 320,000โอ้โหสวยเลยครับผม ดีดีดีครับดีดี ตึมโตมา270,000รู้สึกว่านกตัวนี้เนี่ยจะออกเยอะมากนะ <coughs> มาลองเปิดไข่ตุรกีคาวิ่ง อุ้ย220,000ตัวนี้30,000โหเกินไปไกลเลยตัวนี้ ผมได้ก็อดซิลล่าราคา200,000มานะเฮ้ยซึ่งก็แจ่มอยู่ครับ <coughs> มาเปิดไข่ใบนี้ต่อนะครับ เฮ้ย โอ้โห ไคจู ไคจู260,000เฮ้ยถือว่าตึงนะ นี่ครับฟักอันนี้ต่อเลย <coughs> ไม่เสียเวลาครับผม โบลโอเคครับ230,000เฮ้ยรู้สึกว่านกฟีนิกซ์นี่จะออกเยอะอยู่นะ ตัวมันเท่ด้วยนะครับทุกคน บัฟ220,000ได้ก็อดซิลล่ามานะครับ จบ ไอตัวกวางอย่างนี้ เกือบ200,000นะ โอเคมีไข่ใบไหนที่ผมต้องเปิดอีกไหมหรือว่าหมดแล้วน่าจะหมดแล้วปะ โอเคครับหมดแล้วครับทุกคน ก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะ พยายามหาซื้อไข่พวกนี้นะเนี่ยเห็นไหม เนี่ยมีไม้ครับระดับสีทองก็กดซื้อไว้เลยนะครับ <coughs> เอาไว้เปิดให้คุณผู้ชมดูอีกนะครับผม เพราะว่าคลิปนี้นะผมเปิด ถามว่าเปิดมันก็ไม่เยอะนะนิดเดียวเองนะครับเพราะว่า วันหนึ่งเนี่ยผมแค่ AFK ไว้ <coughs> AFK ไว้เฉยๆไม่ได้มาแวะ ดูซื้อไข่เท่าไหร่นะครับ ก็เลย มีเปิดแค่นี้ครับ อุ้ย อันนี้คืออ๋อไข่สโนว์ไม่ค่อยดีครับ ก็เดี๋ยวเราจะรอไข่พวกนี้นะครับที่ติดบัฟแล้วก็ จะซื้อนะครับผม <coughs> ตอนนี้มีกิจกรรมเช็คอินด้วยนะได้500เพชรครับ แล้วก็มี เป็นเหมือนพาร์ทนะครับ <coughs> นี่ผมก็ สามารถที่จะสุ่ม เอาตัวอุ๊ยได้มาตัวหนึ่ง2ตัวครับ โอเคผมได้แมวตัวนี้มา2ตัวนะ ก็ ก็แจ๋วอยู่ นี่ครับ <coughs> แล้วก็พวกนี้ ก็คือเดี๋ยวผมเนี่ยจะทำการโละสัตว์ที่ราคาไม่ถึงแสนออกให้หมดเลยนะครับ แล้วก็ถ้าตัวไหนติด buff นะครับ ติด buff แล้วไม่เกิน150,000หรือ200,000เนี่ย ผมก็จะคัดออกเหมือนกันนะครับผม เพื่อที่เราจะเอาสัตว์เลี้ยงตัวโหดๆเนี่ยเข้ามาแทนนะครับ อย่างตัวนี่ก็อดซิลล่าตัวนี้นะ เมื่อกี้เห็นเนี่ย ขนาดติด buff มันแค่60,000เองอะนะครับ ก็เลยเอาออกครับ เนี่ยไอตัวนี้ติด buff แค่แสนเดียว ก็ไม่รู้จะเอาไว้ทำไมนะ ถ้าติด buff แล้วมันแค่แสนเดียวก็เอาออกนะครับ นี่ <coughs> นี่ตัวนี้ติด buff แล้ว150,000ก็เก็บไว้ก่อนได้นะ เพราะว่าฟาร์มผมเนี่ยยังไม่โหดเท่าไหร่ เนี่ย120,000เอาออกเลย นี่ครับ60,000แต่ตัวนี้น่าจะเป็นตัว rare นะ ขอเก็บไว้ก่อน ชึบ นี่200,000คือผมไม่รู้นะทุกคน คือถ้าเกิดว่าผมเอาสัตว์เลี้ยงติด buff มาแลกอ่ะ มันจะได้ราคาดีหรือเปล่า เพราะว่าตั้งแต่ลอง trade มา มันไม่ได้ตัวราคาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ผมก็เลยเอาไปแจกคนอื่นนะ เฮ้ยนั่นไข่ติด buff โหพลาดปะเนี่ย โอเคไม่พลาดครับ ได้อยู่ได้อยู่ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม ก็เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นการโละสัตว์ออกให้หมดเลยนะครับผม ก็จะ อุ๊ยได้ buff ใหม่ไอตัวนี้ติด buff ใหม่ เนี่ย buff สีม่วงๆครับ มันคือ buff อะไรก็ไม่รู้นะ เนี่ยตัวนี้ก็ติด เนาะ ถือว่าใช้ได้อยู่ โอเคครับ ก็ <coughs> เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นการคัดสัตว์ออกนะครับ ว่าตัวไหนจะอยู่ตัวไหนจะไปนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ครับทุกคน เจอกันคลิปหน้าครับ